ของกองทัพบกเมื่อได้รับการประสาน สอง ให้สถานีวิทยุโทรทัศน์กระจายเสียงทุกสถานี ทั้งที่เป็นของทางราชการและเอกชน งดรายการประจำของสถานีและให้ถ่ายทอด ออกรายการจากสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกเมื่อได้รับการประสาน สาม ให้สถานีโทรทัศน์ดาวเทียมและเคเบิลทุกสถานี งดรายการประจำของสถานีและให้ถ่ายทอดออกรายการ จากสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกเมื่อได้รับการประสาน ทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลง สั่งณวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ผู้บัญชาการทหารบก ผู้อำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อย